What the องค์หญิงกะพรุนคือไงวะแก แบบว่าเป็นองค์หญิงที่มีหนวดชัยออกมาเหรอ
울고 싶지 않아. 울고 싶지 않아.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้กับเฟสอีกแล้วเย้ วันนี้นะคะเราจะมาอยู่ในเกมนิกกี้นะคะนิกกี้ชื่อเต็มชื่อว่า 360 mobi Nikki นิกกี้มหัศจรรย์นั่นเองนะวันนี้ก็เป็น part ที่ 2 แล้วนะคะที่เฟสเนี่ยได้มาเล่นเกมนี้กันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมใน part แรกสามารถกดเข้าไปดูในchannel ได้เลยนะคะแล้วก็ใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยละกันนะคะกด to start เลยนี่เข้ามาหน้าเกมนะคะก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปมากมายนะคะที่เห็นเปลี่ยนก็คงจะมีตังนะคะปัญหาที่ตังเนี่ยหายไปเยอะพอสมควรเลยเรามารับจดหมายของเพื่อนก่อนละกันนะคะเพราะว่าเป็นคนดีของสังคมเราเนี่ยอยากจะช่วยเหลือเพื่อนๆนะคะเพื่อจะให้เพื่อนๆมีหัวใจเล่นต่อไปเรื่อยๆหลอกเล่นก็นี่เฟซรับอะไรหมดเรียบร้อยแล้วเลยอาจจะไม่ค่อยมาโชว์อะไรมากมายนะคะวันนี้เฟซจะมาเล่นไอที่เป็นเวทีประกวดคอลเลคชันเพราะว่าเราอะเล่นอันนี้ไปแล้วแบบมันก็เริ่มน่าเบื่อแล้วมันก็เป็นแค่ด่านธรรมดาเข้าใจปะ จริงๆมันก็จะมีเจ้าหญิงด้วยเจ้าหญิงก็ผ่านเยอะอยู่นะนี่ แต่แบบมันก็แต่งตัวคือมันมีแบบให้แบบ มันมีบอกอยู่แล้วอะเข้าใจปะเราก็อยากได้แนวใหม่ๆบ้างก็คือเวทีประกวดคอลเลกชันตรงนี้นะคะคือจะให้เราเนี่ยคิดออกมาเองเข้าใจปะให้เราเนี่ยคิดออกมาเองว่าเราจะแต่งตัวยังไงอ่ะฮะตอนนี้สกอร์เฟสคะแนนสะสมอยู่80ครั้งที่ชนะต่อเนื่อง7ครั้งอ่ะฮะยอดมาก ในธีมครั้งนี้จะเป็นหัวข้อองค์หญิงนะคะแล้วมาดูเสื้อผ้าเฟสก่อนดีกว่าเสื้อผ้าเฟสนี่มีเยอะมากเดี๋ยวนะมันอยู่ไหนเนี่ยนี่ตู้เสื้อผ้า อย่างนี้เลยนะคะค่อนข้างจะเยอะมากชุดเลื่อนกันไปยาวๆอวดค่ะอวดพอดี ใส่เติม <laughs> หมดไปเยอะมากนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นอยู่นะว่าเติมเพชรอะไรอย่างเงี้ยนี่ไงเติมเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะได้เท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ แล้วก็ซื้อ35บาทได้ชุดนี้ด้วยน่ารักมากนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวนะมันจะมี การประกวดแฟชั่นด้วยแล้วดูหัวข้อก่อนนะคะองค์หญิงกะพรุน What the องค์หญิงกะพรุนคือไงวะแกแบบว่าเป็นองค์หญิงที่มีหนวดชัยออกมาเหรอหรืออะไรเฮ้ยไม่ดิมันก็จะดุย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 อย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยมัน <laughs> งงเหมือนกันนะองค์หญิงกะพรุนเดี๋ยวไปดูห้องอันดับโอ้ เขาแต่งกันสวยเนาะมันกะพรุนตรงไหนวะแกอีบ้า โอ้ปวดจิตปวดใจมึนหัวนะคะเราไม่มีชุดนั้นเรายังไม่ต้องแต่งก็ได้แล้วก็เดี๋ยวเรามาเวทีประกวดของเรากันดีกว่า อันนี้เราต้องเป็นองค์หญิง เราต้องแต่งให้มันแลแบบเฟี้ยวฟ้าวนิดนึงนะคะ ไม่เฟี้ยวฟ้าวดิมันดูแลแบบเป็นองค์หญิงจริงๆนะคะ ก็อันนี้ก็โอเคนะ มันดูเป็นองค์หญิงปะ หรือว่าต้องแบบผมสลวยสวยเก๋ มีไหนบ้างอะไม่ อันนี้ไม่ องค์หญิงเนี่ยมันจะดูแลน่าเคารพน่าเกรงขามนิดนึงนะคะ แต่ทำไมผมแลหายไปเยอะเหลือเกิน จริงๆ อันนี้เฟซว่ามันก็เข้าอยู่แล้วนะ แล้วก็เป็นเดรสที่เฟซว่าต้องชุดสง่างามนิดนึงอย่างนี้ก็เจ๋งนะ เราจะผ่านกันหรือเปล่านี่สิเฟซอยากให้ดูเป็นแบบสง่างามมากกว่านะคะ เพราะว่ามันเป็นองค์หญิงใช่ไหมล่ะสำหรับถุงเท้าเราเลือกเป็นอันนี้ละกันนะคะ ส่วนหัวประดับเนี่ยความเป็นองค์หญิงมันจะต้องออกมาเนาะ อันนี้ไหม สวยนะ แต่เฟซว่าเฟซต้องไปเปลี่ยนผมเว้ย มันอะไรแปลกๆอะโอเค ติดต่างหูถุงมือ เยี่ยม แล้วก็ตรงนี้เป็นผ้าปิดปากหน่อยละกันนะคะ ไม่ถือกระเป๋าอะไรเนาะ ทรงผมเราต้องเปลี่ยน อันนี้เจ๋ง ไป เราไปลองดีกว่า โหเขาก็แต่งสวยนะ โห ห่างกัน100 กว่าคะแนนเอง อ้าว เราชนะเหรอ What สวยงาม คะแนนตอนนี้เรานำโด่งเลย เยี่ยม เย้ ถือว่าเราชนะนะคะ เพราะว่าเราแต่งเข้าธีม องค์หญิงนะ มันจะออกแลแบบจีนๆหน่อยนิดนึง ตอนนี้เฟสชนะต่อเนื่องละ เป็น 8 ครั้ง เรามาทำเป็น high score สัก 10ไหม 10 โห ไม่ใช่ตายนี่ร้องไห้หนักมากเลยนะ เมื่อกีฬาเริ่มขึ้น โอเค ก็ให้เราแต่งเป็นธีมกีฬานะคะ ธีมกีฬาเหรอ มันต้องมัดผมหน่อยเว้ย สำหรับเฟสนะ เฟสว่าแบบผู้หญิงมัดผมแล้วก็เล่นกีฬาก็น่ารักนะ มีผมอันไหนอีกน่ารักเอ้ย อันนี้แพ้วๆ เหมาะการเป็นนักกีฬามากเลยนะคะ แล้วก็ เสื้อผ้าเนี่ยต้องให้เราวิ่งได้สะดวก เลื่อนก่อน เลื่อนหาค่ะ ชุดมันจะเป็นยังไงเอ่ย เอ้ย เป็นเสื้อกล้ามก็ดีนะ เป็นเสื้อกล้าม แล้วก็ท่อนล่าง เป็นกีฬาใช่ไหม เราดูร้านค้าก่อน เผื่อจะมีตัวไหนที่เราถูกใจ นะคะ ซื้อไปใส่ได้ เสื้อกีฬา อันนี้เท่นะ เอ้ามีอยู่แล้วนี่หว่าจะกดซื้อทำไม <gasps> เมา โอเค ลองซื้อเสื้อสีขาวไปด้วย โอ้ อันนี้ก็เหมาะนะคะ โอเค กดซื้อไป เรารวย เราต้องดูกางเกงด้วย มันต้องเป็นกางเกงกีฬา จะมีหรือเปล่านี่สิ เพราะว่า มันไม่ค่อยมี โอเค ไม่เป็นไร เรามาดูท่อนล่างก่อนแล้วกัน เพราะเฟซจำได้ว่ามันจะมีชุดกีฬาอยู่นะ ขอหาสักครู่หนึ่งนะคะ นี่ไงเจอละ ใช่ ออกกำลังกาย เย็บ แล้วก็ท่อนบนเนี่ย เราต้องมีเสื้อคลุมนะเนี่ย เอาเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเสื้อคลุมอีกตัวหนึ่ง ที่เป็นเหมือนชุดเบสบอล หรือเปล่า มันเป็นเสื้อคลุมไหมนี่วะ อ่ะเราใส่อู้มันเป็นเซตเลยนะเนี่ยอย่างเท่เลย ถุงเท้าเราจะเป็นถุงเท้านักเรียนมีปะ ถุงเท้านักเรียนนี่ถุงเท้านักเรียนนะคะเจอแล้วแล้วก็มี รองเท้าเป็นรองเท้าผ้าใบ โหครบเซตนักเรียนเลยนะเนี่ยนี่ไงเจอแล้วเยี่ยมโอ้โห แต่งหน้าได้ปะอู้โอเคอันนี้น่ารักกว่าเนาะแล้วก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะพิเศษมีบอลไม่มีลูกบอลอะไรเงี้ยไปเราลองไปดูดีกว่า เฮ้ยเขาก็แต่งน่ารักอยู่นะเฮ้ยเราชนะอยู่นะคะเรามาตาแรกเราเริ่มต้นดี ฮันโน สุดยอดไปเลยวัยรุ่น ว้าวคะแนนเรานี่นำดิ่งแล้ว เอ้ยชนะเย้ โอ้ ชนะแล้วนะคะบอกแล้วว่ามัน easy อ๋อเป็นไงล่ะ ยอมแพ้ปะล่ะมาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันนะคะรอบนี้เรามาในธีมของดาวออฟฟิศ ดาวออฟฟิศเนาะ โอเคปะเราขึ้นเวทีกันเถอะ ตอนนี้เฟซมีธีมในหัวใจของเฟซแล้วนะคะคือต้องมีผมตัวนี้ แล้วก็ ชุดเสื้อคลุมเนี่ยต้องใช้แน่ๆแป๊บนึงนะเฟซขอหาก่อนมันจะมีเสื้อที่น่าจะพอใช้ได้อยู่นะคะแต่เฟซจำไม่ได้นี่สิว่าต้องใช้ตัวไหน เอาลบ อุ้ยอันนี้ก็น่ารักนะมันจะเป็นชุด เจ๋งอยู่ นี่อย่างนี้อุ้ยแชม เหมาะมากเหมาะมากรองเท้า ควรจะเป็นสีดำนะอารมณ์แบบคาชูเจียมเจียมนี่ไหมเยี่ยมแล้วก็ถุงเท้านี่อุ้ยมันจะออกไปโอเคเป็นอันนี้ละกันฮันโนหมวกไม่ต้องใส่ละกันนะคะเพราะว่ามันเป็นธีมอะไรนะ ดาวออฟฟิศใช่ไหมควรจะมีของถือสักนิดโหมันไม่เข้าเลยเนี่ยนี่ถืออันนี้น่าจะโอเคกว่าข้อมือเหมือนจะไปเป็นโจรขโมยมากกว่านั้นชื่อ สร้อยคอประดับฮอนอเอ้ยได้นะป่ะเดี๋ยวเราลองไปเลยดีกว่าโอ้ยคนนึงนี่เขามาแนวเรียบง่ายมากเราได้แล้วนะคะวุฒิภาวะเนี่ยเราชนะ สง่างามด้วยเย้เรียบง่ายแล้วก็ชนะเด้อเฮ้ยแต่เย็นๆเราไม่เนี่ย เซ็กซี่อุ๊บเราชนะอยู่ดีนะคะเย้ ถือว่าเราเนี่ย ชนะได้ถึง10ตาติดกันนะคะเฟซเล่นมาก่อนอันนี้แล้ว อ๋อโคตรเก่งกาจเอ้ย ชนะเพื่อนด้วย สุดยอด ฮันหนอฮันหนอเป็นไงล่ะ เก่งปะล่ะ โด โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นแนวทางให้สำหรับคนที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่เหมือนกันเนาะถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะแล้วเจอกัน EP หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย